สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bossmobi CH นะครับ วันนี้ผม ก็ได้สั่ง เค เอฟ ซี มาแล้วครับผม แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเมนูใหม่ของ เค เอฟ ซี นะ ก็คือ มันจะมีตัว ผงกิมจินะครับผม นี่มันเพื่อมาใส่ไอตัวไก่ป๊อปเนี่ยนะครับผม ให้มันเป็นไออะไรนะ กิมจิไก่ป๊อปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับผม เค เอฟ ซี เขาก็จะหมุนเวียนเมนูมานะ เพราะว่าเพราะว่าแต่เขาจะ based on ตัว ตัววัตถุดิบเดิมของเขานะครับผมก็คือพวกไก่ทอดแล้วก็จะเปลี่ยนซอสเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะ จริงๆจะบอกว่าเซตนี้ผมสั่งไก่ Korean sauce อะครับผม มานะ แต่ว่ามันหมดเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นทาร์ตไข่ให้ผมแทนสองชิ้น นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรไอตัวไก่นั้นน่ะ Korean sauce อะไรน่ะผมกินบ่อยแล้วแหละ แต่ว่าไอที่ไม่ได้กินของรอบนี้นะ คือตัวกิมจิโคสลอนะ เพราะว่าไม่ ไม่รู้อ่ะผมผมก็กินตั้งแต่มันปล่อยโปรพวกนี้ออกมานะ เอ่อแต่ว่าสั่งทีไรก็จะได้โคสลอธรรมดามานะครับผมก็มีได้โคสลอธรรมดามั่งละได้ทูน่า corn อะไรมาแทนอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจะไม่เคยได้กิมจิมาเลยนะครับ กิมจิโคสลอก็ไม่เป็นไร รอบนี้เขามีผงไอ้นี่มาให้กินกับไก่ป๊อปเดี๋ยวเราลองดูนะครับผม chicken pop ของเขาเนี่ย พอใส่ผงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่แต่แต่ผมดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันอัดที่จริงอ่ะเขาให้เขย่าอย่างนี้นะมันต้องเช็คอะไรของเขาอ่ะแต่ว่าผมขอเทใส่จานแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับผม นี่ครับไก่ป๊อปตึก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  เซตนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันราคาสามสิบเก้าบาทนะไอตัวไก่ป๊อป เนี่ย chicken pop ของเขาเนี่ย นี่ครับได้ผงมา ผงกิมจิเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ฮอชู เฮ้ย เขาให้ผงมาเยอะมากเลยนะครับผม เนี่ยดูดิอันนี้ใส่หมดซองเลยนะ นี่ใส่หมดซองแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวมาชิมกันจากไก่ป๊อปธรรมดานะ เป็นไก่ chicken pop ที่เป็น ผงกิมจินะ เอาจริงๆไหม มันมันก็เปลี่ยนบรรยากาศได้นะเพราะว่า ไอ้ปกติไก่ตัวเนี้ยมันก็จะจิ้มจิ้มซอสธรรมดาใช่ไหมซอสมะเขือเทศซอสพริกที่ของของเขาให้มา แต่ว่าพอใส่ผงอันนี้มันก็จะเหมือนแบบ เออได้ได้อีกอีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกินขนม ตอนเนี้ยที่กินอ่ะไก่ไก่ตัวเนี้ยมันก็จะเค็มๆใช่ไหมไก่ทอดเนี่ย แต่ผงอ่ะมันจะออกรสหวาน ซึ่ง ถ้าไม่บอกว่าเป็นกิมจิผมแยกไม่ออกนะ มันก็จะมีความเป็นแบบ คล้ายๆกับน้ำซุป น้ำซุป ชาบูอะไรพวกนี้ที่เป็นไอ้น้ำซุปซอสเกาหลีอะไรของเขาอะประมาณนั้นไม่ก็พวก มาม่ารสรส เกาหลีอะเออ อาจจะเป็นกลิ่นแนวนั้นนะครับแต่ว่า อืมกินดูเออถ้าไม่ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่รู้ว่าเป็นกิมจิแค่มันเออเป็นรสชาติเป็นผงหวานๆแค่นั้น อืม ได้แหละพอใช้ได้ ไม่ให้มาเพราะว่าถ้าไม่ให้มาเราก็ต้องจิ้มซอสมะเขือเทศนะมันก็ เป็นรสชาติเดิมๆที่เราคุ้นเคย ไอ้กิมจิเดี๋ยวชิมแค่นี้ก่อน ชิมคักไข่ก่อน โดนเปลี่ยนนะไอเนี้ยโดนเปลี่ยนนะ ไก่เอ่อ Korean wing เนี่ยหมด ผมได้ตัวทักไข่มาแทน <laughs> แต่ก็ราคามันก็ไล่ๆกันนะครับ เขาก็ให้มาเออ กินไงดี นี่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับถ้าใครอยากลองไอ้ตัว ตัวซอสเนี่ย ไม่ใช่ตัวซอสดิถ้าใครอยากลองตัวผงผงกิมจินะลองได้ครับผมก็ดีอยู่ แล้วก็ราคาไม่แพงนะสามสิบเก้าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะลองไปดูประมาณสามสิบเก้าบาทนี่แหละ <laughs> เพราะว่าผมผมสั่งผ่านไลน์แมนมามันก็ น่าจะขายราคาเดียวกันนะเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันแต่ในไลน์แมนมันสามสิบเก้าบาทอะที่ผมสั่ง ถ้าไงสนใจก็ลองไปซื้อดูถ้าใครกิน เค เอฟ ซี อยู่แล้วก็เพิ่มไปตัวให้เข้าไปก็อร่อยอยู่ถ้าคนไหนเคยกินไอตัวกิมจิโคสลอ เม้นบอกผมพอให้เล่ารสชาติ ให้ให้พอนึกรสชาติออกก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าทำไม ผมไม่ได้กินเลยนะครับผมได้กินแต่ไอตัวไก่โคเรียนซอสนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมครับไปแล้วครับบ๊ายบาย